สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Brawl Stars นะครับ เกม Brawl Stars เป็นเกมต่อสู้นะครับ ก็คือแบบ มีอาวุธอะไรต่อสู้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าเป็นตัวละครแบบน่ารักนะครับ อ่ะ อ่ะ มี skin ด้วย ตอนนี้เรายังไม่มีอัญมณีสักก้อน ยังไม่มีสักก้อน ยังไม่มีสักก้อนหนึ่งอ่ะ ที่เก็บอัญมณี นี่ เอาเมื่อกี้เอาตัวบาลี เตเตเรน เตนเต เฮ้ย ได้เอ้ย โอ้ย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  โดนโดนโดน โดน โดนโดน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยอีอี อีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น บาลีอยู่ตรงนั้นบาลีมันอยู่ตรงนั้นโอ้ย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 ขอเติมขอแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ในพุ่มไม้ก่อน อยู่ในพุ่มไม้ทุกคนจะมองไม่เห็นหมายถึงทีมอื่น โอ้ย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  กดสติ๊กเกอร์ไม่ได้เลยนะคือแบบทุกคนก็จะเห็น มั้ง ไม่ไงไม่ไง โดน โอ๊ย เอ้ยอัญมณี อืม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 โอ๊ย อือ โอ้ยเอือก ตายไปพร้อมกัน เฮ้ยเขาเก็บอัญมณีได้ไปเยอะแล้ว ทีมเรานี่แบบ มีอัญมณีแบบเล็กน้อยมาก คือแบบมีแบบมีน้อยมาก เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยใครอะ อืม ใครอะ ใครอัญมณีเยอะๆ ตอนนั้นเหรอ ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนไปโดนไป โดนไปเฮ้ยบลู เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน หลบหลบก่อนหลบก่อน อุ้ย อืม ไม่ โดน โดนไป โดนไป อุ้ย เดี๋ยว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 จะตาย ไม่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 ไอทีมสีฟ้านี่แหละ ไม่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  ว้าวว้าว อุ้ย หกห้า สี่สามสอง มีเก้ามีอยู่เก้า เพื่อนจะตาย จะตาย ช่วยโอ๊ยมันได้แค่นี้ โยนทิ้งได้แค่นี้ นี่มันจะเลดบูเลดบูเลดบูไปตลอดเลยเว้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 ย เฮ้ยอี อืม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  เฮ้ยเข้ามา เข้ามาเข้ามา อ่ะ ใครชนะ เย้ผมชนะ ทีมมันชนะวิกตอรี่ได้ถ้วยรางวัลแปด อันนี้คืออะไร อันนี้สี่สิบด้วย เฮ้ เฮ้ อีเวนต์ใหม่ โหด่านใหญ่มาก ด่านใหญ่มากด่านใหญ่มาก อันนี้มันนี่สิบอ๋อเอ้ยได้อัญมณีแล้ว อัญมณีก็คือได้จากตรงนี้ เออ ในนี้มันมีตัวละครใหม่ไหมอะตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ มีแค่ตัวเนี้ย เอ๊ะตัวละครใหม่น่าจะอยู่แบบส่วนอื่นแน่ๆ อ้าวไม่ใช่
Another round?
ยังอัปเกรดยังไม่ได้ชุด ใช้ไปเลยอ่ะอันนี้อะไร ฮะอ๋อ เออ เฟรน เขาเป็นเพื่อนนะ อ่ะมาต่อสู้กันต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่จริงๆไม่เป็นไรเพราะว่าผมจะไปเล่นด่านใหม่ไง
I'm ready to serve.
เพราะว่ามือไป โดนเฉย มือไปโดนเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว
Whoopsie.
อืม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 เฮ้ย ลืมไปแล้วตัวแต่ละตัวชื่ออะไร เคยรู้จักแต่ว่าลืม ตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้ผู้หญิงอันนี้อันนี้โรซ่าโรซ่านี่นี่นี่ที่อยู่ในวงกลม ชื่ออะไรนะตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเคไว้โอเคไว้ อืม โอ้ย พีเตอร์โอเวอร์ พีเตอร์โอเฮลนั่นตายไปเลย ตายไปเลยยังไม่ได้จะมันในสักเม็ดเออขอเม็ดนี้เม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว นี่โยนเลยเว้ย โอ้โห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 มาเป็นขบวนเลย มาเป็นขบวนเลย เดี๋ยว มาเป็นขบวนเลย อ้าว เย้มาเป็นขบวน อืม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  หนีละหนีก่อน ถึงตายอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่า ตัวเนี้ยตัวเนี้ย สองหนึ่ง นี่ชนะ เร่ เลเวลสองเหรอ น่าจะเป็นเลเวล ไม่อ้าวได้กล่องอีกแล้ว <laughs> ผมอยากให้กล่องเมื่อกี้ให้เหมือนแบบกล่องเนี้ย <laughs> ที่แบบเปิดกล่องแล้วได้ตัวนี้เลยอ่ะได้บาลี อ่ะ อันนี้ Big Box อะไรว่า Big Box เหรอ แบบกล่องใหญ่ ถึงเวลาละเออ โซโล่ อ๋อให้เลือกว่าคนเดียวหรือว่าสองคน เอ่อ โซโล่ โซโล่ดีไหม อันนี้กัน ไม่เอา solo solo ก็คือแบบคนเดียว แต่แล้ว ฮะฮะ อ๋อเป็นแบบทีมเดียวกับเพื่อน เครื่องนั้นอะไรอ่ะ เครื่องวาร์ปใช่ไหม เอ๊ะอ่านี่ไง เอ้าอ๋อจำกัดเวลาด้วยจำไม่ใช่ดิไปถูกแล้วจำจัดเออ เออแบบ จำกัดเวลา เฮ้ยมีกล่อง อ๋อก็คือเป็น energy เหรอ คือมันลักษณะกล่องเหมือนแบบ อ๋อก็คือเราแบบเจ็บตัวแบบเลือดแบบ แบบน้อยอ่ะแล้วก็แบบ เฮ้ยอืมอืมอืมโรซาโรซาผมขอหนีก่อน โรซากับโรซามาสู้กัน เฮ้ยมีอะไรด้วยเขียวๆเราโดนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย มันมีแบบ อ้าว อันดับสี่ เพื่อนไปยอมแพ้อะ ได้แค่สี่เอง อันเนี้ยต้องการร้อย สามสิบเก้าก็อันเนี้ยเหลือประมาณ เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ถึงร้อย
Check out my guns!
ก็อันนี้เป็นบอลบอลบอล อะไรเนี่ย มันคืออะไร ลักษณะมันคล้ายๆกับอันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ใคร ที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ลืมไป เรายังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้เลย เปลี่ยนโปรไฟล์ เอาเปลี่ยนเป็นบาลีนี่แหละ อ่ะ ดีมาก